มึงเด้อผมสิเรียนจักร้อย ยี่สิบร้อยสี่สิบเบิ่งเด้อ มันสิมีเศษอีหยังฟงใส่กกหูผมบ่เด้อ
โอ้ยบักห่านี่ก็บอกให้
เอ๊ะ
เบา
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ผมจะมาเว้าเรื่องอาการรถผมให้ฟัง บ่รู้ว่าหลายคนจะเป็นคือผมบ่เนาะครับเนาะ อ่ารถผมมันจะมีอาการขนาดผมเป็นช่างนะครับผมก็ยังเดาอาการบ่ถึงนะครับ ก็คือว่ารถผมมันมีอาการ เวลาตอนเปิดประตูมันสิดัง มันสิดังจังนึงนะครับมันสิดังแบบ แว่วๆหาอาการบ่ถึงนะครับหาเสียงบ่ถึงนะครับ แล้วก็พอขี่ไปสักพักประมาณร้อย ร้อยยี่นี่นะครับ เสียงเสียงเบรกหรือเสียงหยังนี่แหละครับ มันสิดังอีดอยู่รอข้างหูนี่แหละครับมันสิดังอยู่รอข้างๆหูนี่แหละ ผมก็บ่แน่ใจคือกันว่ามันเสียงหยัง พอแล่นไปสักร้อยสี่สิบร้อยหกสิบนี่ หาเทื่อนี่ คือยังเศษอีหยังเนี่ยฟงใส่กกหูผมดังเพี้ยว่า ผมก็ยังงงอยู่อยู่นี่ ว่ามันเศษอีหยังซั่นนี่ เออ ผมก็งงคักอีหลีนี่ ว่ามันเป็นเศษอีหยังฟงใส่หูแต่ว่าพันพันแล่นประมาณแปดสิบพันเงียบเด้ ประมาณบ่เกินแปดสิบพันเงียบเด้ แต่ว่าพันเกินร้อยขึ้นไปสักร้อยยี่นี่ เอาละ สิเริ่มมีเสียงแล้วเด้บาดนี่ สิเริ่มมีเสียงก้องเข้ามานี่หูผมซองหาจังไหนก็ซองหาบ่เห็นน้ำทั้งข้างนี่ล่ะ เป็นเสียงเบรกหรือเสียงหยังซั่นนี่ พอกดลงไปสักร้อยสี่ถึงร้อยหกนี่ บ่รู้ว่าเศษอิหยัง เพียใส่กกหูผมนี่ล่ะ แสบบ่ทันน่ะเศร้าอยู่อย่างนี้ ผมก็งงคักอีหลีเด้ บ่ฮู้ว่ามันเกิดหยังกันกับรถผม ผมอยากฮู้ว่ารถผู้อื่นเป็นคือรถผมบ่ซั่นเด้ เออ คันอยากเห็นภาพเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาออกไปลองนะครับ เดี๋ยวผมพาออกไปลองครับว่า มันจะเป็นเสียงแบบใดนะครับ เบิ่งมาฟังเสียงกันนะครับ อาการแรกของรถผมเงือดคักอีนี่
มึงสิไปใส่
เสียงหยังวะ ฟังไหมฟังไหม ฟังไหมเด้อฟังช่วยกันเด้อพี่น้อง ฟังฟังฟัง
สิไปใส่
เสียงหยังวะ เดี๋ยวผมจะพาขับเบิ่งว่านี่เป็นแนวไหนเด้อ ไปเดี๋ยวผมจะพาลองเบิ่ง ว่ามันสิดังเสียงแบบไหนนะครับเสียงมันสิดังแบบไหน ไป เดี๋ยวผมจะคอยขี่ บ่ทันน่ะฮอด ร้อยเบิ่งเด้อนี่เห็นบ่ คันยามเฮาขี่ช้าๆเสียงมันสิบ่ดังเด้ เบิ่งเด้อผมสิลองขี่ประมาณสักร้อยกว่าหน่อยๆ
เปล่า
เฮ้ย ได้ยินบ่พี่น้องเดี๋ยวฟังไหมฟังไหม เกินร้อยนิดๆเรื่องหันฟังฟังฟัง ฟังฟังเด้อ ฟังไหมเด้อ
เบา
นั่น เฮ้อ ได้ยินคือกันบ่พี่น้อง มึงเด้อผมสิเรียนจักร้อย ยี่สิบร้อยสี่สิบเบิ่งเด้อ มันสิมีเศษอีหยังฟงใส่กกหูผมบ่เด้อ
โอ้ยบักฮานี่กูบอกให้เบา
โอ้ยเศษอีหยังวะโอ้ยนี่ตัวนี้แม่ โอ้ตายแล้ว นี่ล่ะพี่น้อง อาการของผมพอแล้ว เป็นคือกันอยู่บ่อาการรถพวกเจ้า โอ้ครับ